บ่เฮ็ดกับข้าวสนิมจังซี่ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยไปเรื่อยๆจ้ะบ่ฟ้าว มันต้องมีคุณภาพคลิปเฮา จักแบบใดคุณภาพยายก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เอาไปตัดต้นอ้อยก็ได้ เพราะหยังข้างทางยายก็ตัดหมดหกๆยายตัดเบิด ก็ไปเฮ็ดใบขับขี่ เพื่อยายสิไปปลูกอ้อยอีกเอาจูนพูนล่ะพี่น้อง โอ้ยเฒ่าคักเฒ่าบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง มีดข่อยเละเละดำดำสนิมขึ้นเต็มอยู่ <laughs> มันยากเอาเนี่ยล่ะก่อนนี่ Facebook ซะก่อนนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ได้ผ่านก่อน หารายได้พิเศษ เพจก็มีเด้อค่ะ เพจอ้อยยายก็มียายมีหลายเพจอยู่ยังบ่ได้เล่น มันยากเอาเนี่ยล่ะก่อนนี่ Facebook ซะก่อนนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ได้ผ่านก่อน เฮียนนี่บ่มีพ่อบ้านเด้อพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเรื่อยไปเรื่อยๆจ้ะบ่ฟ้าว มันต้องมีคุณภาพคลิปเฮา จักแบบใดคุณภาพยายก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ฝนไว้ ฝนไว้สิใช้งานบ่แม่น แต่ว่า คันเจอด่านบ่ได้เด้ ก็เอาแบบชีวิตจริงนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาจูนพูนล่ะพี่น้อง โอ้ยเฒ่าคักเฒ่าบัดนี้ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอก ก็เลี้ยงหลานคือเก่า เบิ่งพี่น้อง มีดข่อยเละเละดำดำสนิมขึ้นเต็มอยู่ <laughs> อาบตัวพี่น้องเขาว่า เอ้ยเริ่มจาก อิหยังใกล้โตเฮานี่แหละ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอก ก็เลี้ยงหลานคือเก่า โอ้ยเสียมยายซื้อมา ผักทั้งหักทั้งแห้งแพง มันเสียบัดนี้โอ้ยตายตายตาย ข่อยสิฝนมีดซะก่อนนี่ฝนมีดไปใส่นี่ สิฝนมีดออกไปถางป่านี่พี่น้องเลย มันมาดำคัก มันบ่แม่นอาวุธตัวพี่นี่แนวหากินเด้อนี่ ยายเตรียมพร้อมซื่อ มันใส่ได้คู่อย่างสิเอาไปตัดกล้วย สู้ๆไปนำกันจ้า สวัสดีจ้า ตัดตัวพี่น้องเขาว่า เอ้ยเริ่มจาก อิหยังไก่โตเขานี่แหละ ปลูกอ้อยคั้นน้ำ จั่วจั่วจั่วเลยนี่ เสาร์อาทิตย์ไปขายเสาร์อาทิตย์อยู่ข้างทางนี่ล่ะหน้าโลตัสนี่ล่ะฝนไว้ ฝนไว้สิใส่งานบ่แม่นโอ้ยดึกดำบรรพ์เด้อพี่น้อง เป็นหญิงแกร่งอะไรจังซี่ล่ะได้ทุกอย่าง ก็เอาแบบชีวิตจริงนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิฝนมีดซะก่อนนี่ฝนมีดไปใส่นี่ สิฝนมีดออกไปถางป่านี่พี่น้องเลย มันมาดำคัก เบิ่งพี่น้อง มีดข่อยเละเละดำดำสนิมขึ้นเต็มอยู่ <laughs> ได้มันสิ ซอยเฮากินแลงก็เฮ็ดไป ฝนไป ฝนมีด อะไรอะไรก็ได้ เฮ็ดไปพี่น้องอันใดมันสิเข้าสิคม มันบ่แม่นอาวุธตัวพี่นี่แนวหากินเด้อนี่ ยายเตรียมพร้อมซื่อ มันใส่ได้คู่อย่างสิเอาไปตัดกล้วย บ่เฮ็ดก็เข้าสนิมจังซี่ล่ะ ก็เอาแบบชีวิตจริงนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิร้อนตอบ <laughs> เจอหลายแต่ว่ายายใจเย็น มันเห็นยายลงไปมันก็เศร้าฮ้อน <laughs> พ้อโชเฟอร์ผู้ใด หัวร้อน <laughs> ยาย มันยากเอาเนี่ยล่ะก่อนนี่ Facebook ซะก่อนนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ได้ผ่านก่อนโอ้ยเสียมยายซื้อมา ผักทั้งหักทั้งแห้งแพง มันเสียบัดนี้โอ้ยตายตายตาย แต่ว่า ยายมากเราเห็นเราสิมักบ่ล่ะก็ไปเฮ็ดใบขับขี่ เพื่อยายสิไปปลูกอ้อยอีกยามสิใช้งาน เหรอ ใส่บ่ได้จังค่อยเอามาเฮ็ดบ่แม่นเด้อพี่น้อง ยิ่งรับยิ่งคม คือคนนั่นล่ะ สู้ๆไปนำกันจ้า สวัสดีจ้า บ่เฮ็ดแต่ข้าวสนิมจังซี่ล่ะ เบิ่งพี่น้อง มีดข่อยเละเละดำดำสนิมขึ้นเต็มอยู่ <laughs> เอาจุนโพดแล้วพี่น้องเลย โอ้ยเข่าคักเข่าบัดนี้ เบิ่งพี่น้อง มีดข่อยเละเละดำดำสนิมขึ้นเต็มอยู่ <laughs> ข่อยสิฝนมีดซะก่อนนี่ฝนมีดไปใส่นี่ สิฝนมีดออกไปทางป่านี่พี่น้องเลย มันมาดำคักแท้ มันบ่แม่นอาวุธเด้อพี่นี่แนวหากินเด้อนี่ ยายเตรียมพร้อมซื่อ มันใส่ได้คุอย่างสิเอาไปตัดกล้วย ฝนไว้ ฝนไว้สิใส่งานบ่แม่น มันยากเอาเนี่ยล่ะก่อนนี่ Facebook ซะก่อนนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ได้ผ่านก่อน ข่อยสิฝนมีดซะก่อนนี่ฝนมีดไปใส่นี่ สิฝนมีดออกไปทางป่านี่พี่น้องเลย มันมาดำคักแท้ เฮียนนี่บ่มีพ่อบ้านเลยพี่น้อง มันยากเอาเนี่ยล่ะก่อนนี่ Facebook ซะก่อนนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ได้ผ่านก่อนยายก็สิร้อนตอบ <laughs> เจอหลายแต่ว่ายายใจเย็น มันเห็นยายลงไปมันก็เศร้าฮ้อน <laughs> บ่เฮ็ดแต่ข้าวสนิมจังซี่ล่ะ ข่อยสิฝนมีดซะก่อนนี่ฝนมีดไปใส่นี่ สิฝนมีดออกไปทางป่านี่พี่น้องเลย มันมาดำคักปลูกอ้อยคั้นน้ำ จั่วจั่วจั่วเลยนี่ เสาร์อาทิตย์ไปขายเสาร์อาทิตย์อยู่ข้างทางนี่ล่ะหน้าโลตัสนี่ล่ะโอ้ยเสียมยายซื้อมา ผักทั้งหักทั้งแห้งแพง มันเสียบัดนี้โอ้ยตายตายตาย มันยากเอาเนี่ยล่ะก่อนนี่ Facebook ซะก่อนนี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ได้ผ่านก่อนเบิ่งพี่น้อง มีดข่อยเละเละดำดำสนิมขึ้นเต็มอยู่ <laughs> ยังแต่เสียมล่ะบัดนี้ เสียมหาย โอ้ยดึกดำบรรพ์เด้อพี่น้อง เป็นหญิงแกร่งอะไรจั่งซี้ล่ะได้ซุอย่าง บ่เฮ็ดก็เข้าสนิมจั่งซี้ล่ะ ฝนไว้ ฝนไว้สิใช้งานบ่แม่น บ่ได้ใช้ดอกบ่เข้าดอกเมีดนั่น แต่ยาย อะไรอะไรก็ยายยามสิใช้งาน เหรอ ใช้บ่ได้จั่งค่อยเอามาเฮ็ดบ่แม่นเด้อพี่น้อง ยิ่งลับยิ่งคม คือคนนั่นล่ะ แต่ว่า คันเจอด่านบ่ได้เด้อหา ฝึกสมองแฮ่งคิด แฮ่งคิดแฮ่งพัฒนาแฮ่งคม แฮ่งเฮ็ดงานได้เงินได้ แฮ่งฉลาดพูนพูนล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเข้าคักเข้าบัดนี้ โอ้ยดึกดำบรรพ์เด้อพี่น้อง เป็นหญิงแกร่งอะไรจั่งซี้ล่ะได้ซุอย่าง